รายงานสถานการณ์โควิดประจำวันที่1สิงหาคม 2564 ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดสถานการณ์โควิดประจำวันนะครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันอาทิตย์ที่1สิงหาคม 2564 วันนี้ติดเชื้อรวมกันอยู่ที่ 18,027 รายครับจำแนกเป็นติดเชื้อรายใหม่ 17,653 รายติดเชื้อภายในเรือนจำที่ต้องขังจำนวน 374 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 586,451 รายตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับหายป่วยกลับบ้านได้วันนี้ 13,402 รายและหายป่วยสะสมอยู่ที่ 377,896 รายครับตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ 205,002 รายนะครับและวันนี้เสียชีวิตอยู่ที่ 133 รายครับก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านที่เสียชีวิตด้วยนะครับ